สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์ผ่านเจ้า Anycast นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผ่านเจ้าเครื่องมือที่เรียกว่า Anycast นะครับ M9 Plus นะครับคุณผู้ชมครับ Wireless Display Dongle นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันเป็นการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาเชื่อมต่อกับไอ้เจ้าตัวนี้นะอุปกรณ์นี้นะครับเชื่อมต่อแล้วก็ปล่อยภาพจากจอโทรศัพท์มือถือขึ้นสู่จอทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หาซื้อมาใช้กันนะครับใช้ง่ายนะครับ Anycast นะครับคุณผู้ชมครับรุ่น M เก้า Plus นะครับ No need of Mode Switch นะครับเขาบอกว่าต่อได้อย่างง่ายดายเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าจะต่อได้ง่ายจริงไหมนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เพื่อปล่อยสัญญาณแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ นี่ครับอุปกรณ์ครับตรงนี้ก็เสียบเข้ากับช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับไหนผมดูก่อนนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับก็เสียบเข้า ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ เสียบเข้าที่อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่ครับเสียบเข้าที่ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตรงนี้เสียบไฟเลี้ยงเข้าที่ ยู เอส บี นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายดูให้ดูใกล้ๆตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวโทรศัพท์มือถือก็เตรียมไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ เสียบเข้า ยู เอส บี นะครับแล้วก็ขออภัยเสียบเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ก็เสียบ ยู เอส บี Type A นะครับอ่ะ มาทำการเปิดเครื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกก็ เปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้มันฉายภาพเข้าที่จอก่อนนะครับแล้วก็ โทรศัพท์มือถือนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับเปิด อ่า Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ไว้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมอ่าเสียบไว้เรียบร้อยนะครับ Wi-Fi Bluetooth เรียบร้อยนะครับเปิด เปิด Wi-Fi ไว้เปิด Bluetooth ไว้นะครับนี่ครับ Wi-Fi ก็เปิดไว้ แล้วก็ Bluetooth ก็เปิดไว้ด้วยนะครับเปิดทั้ง Bluetooth ทั้ง Wi-Fi ผมใช้ใช้โทรศัพท์อ่า เสี่ยวมี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเมื่อเสียบเข้าไปแล้วมันจะมีไฟติดตรงนี้แล้วหน้าจอมันจะรอแบบนั้นนะครับมันจะขึ้นโชว์รหัสผ่านโชว์อะไรเลยนะครับทีนี้ ให้เรามาที่ อ่า setting นะครับอันนี้เสี่ยวมี่นะครับผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นจะเป็นยังไงมาที่การเชื่อมต่อและแชร์นะครับ มาที่การเชื่อมต่อแล้วการที่การแชร์แล้วก็มาที่การฉายภาพนะครับ มาที่การฉายภาพแล้วให้เราเปิดเลยนะครับเปิดการฉายภาพเลยนะครับมันก็จะเลือกหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่นะครับนี่ครับมันก็จะเจอ Anycast ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Anycast นะครับเจอก็แตะไปเลยนะครับแตะที่โทรศัพท์มือถือเราไปเลยนะครับ ก็แตะมือถือแล้วก็รอสักครู่นะครับ แตะที่คำว่า Anycast นี่แหละครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ มันก็กำลังจะเชื่อมต่อนะครับ หมุนๆอยู่นี่ครับ เชื่อมต่อแล้วครับ ดูหน้าจอครับ ทีนี้ก็เป็นจอทีวีเราแล้วนะครับเออเป็นจอมือถือเราแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะชมภาพเนี่ย มันก็จะฉายเป็น YouTube ออกไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกดูช่องไหนนะครับ อ่า อย่างเช่น อ่า ผมจะดูช่องตัวผมเองนะครับ ช่อง Sisaket Channel นะครับ อ่า ดูวิดีโอเองเลยนะครับ อ่า ผมจะดู ร้านทุเรียนมงคลก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขยายให้เต็มจอนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมร้าน
อ่านี่ครับ นี่ครับ
ทุเรียนมงคลศรีสะเกษนะครับ
อ่า นี่ครับ กรณีอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาแบบนี้อ่ะ
ร้านทุเรียนมงคลก็ตั้งอยู่
อ่า สมมุติว่าหรือจะด
ใกล้ๆกับโรงเรียูนกีฬาศรีสะเกษ
อ่าอื่นๆสมมุติว่าจะดูหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผม ซึ่งผม อ่าทำคลิปไว้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นเราจะดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่า นี่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็มีให้ดูนะครับ อ่ะ ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับ มันก็จะไปหน้าโนนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขยายให้เต็มจอ มันก็จะเต็มจอมา เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็สบายสบายนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวดูดูดูอันอื่นนะครับ ดูสมมุติว่าเราจะดูภาพยนตร์ตัวอย่าง อ่า ผมมี อ่า playlist เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างไว้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยว หาภาพยนตร์ตัวอย่างที่ผมเคยเอามา เก็บไว้นะครับ นี่ครับหนังตัวอย่างนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า อ่ะ นี่ครับ เล่นภาพยนตร์ตัวอย่างไปก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ Anycast รุ่น M เก้า Plus นะครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ
This world is not yet ready for all that you will do.
นี่ครับ
The time will come, Bayan.
เดี๋ยวผม เพิ่มคุณภาพก่อนนะครับ เอาเป็นสัก
Will be different.
เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ผมฉายกลางวันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมปิดผ้าม่านเข้ามานิดหนึ่งครับ ให้มันคมชัดหน่อยครับ นี่ครับ เป็นการฉายภาพจากโทรศัพท์มือถือด้วยอุปกรณ์ Anycast นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมใช้เจ้าโปรเจคเตอร์ อ่า Epson นะครับรุ่น อี บี เก้าศูนย์ห้า นะครับในการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับก็ ถือว่าสวยงามนะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับฉายจากโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ไปเข้ากับโปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายภาพออกไปครับ
You've always had everything,
ก็ถือว่าเป็นความ สะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมครับ
but people like me have nothing.
ถือเป็นความสะดวกสบายที่บางท่านอาจ จะ
Now it's my turn.
ไม่สะดวกที่จะใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือใช้เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับบางท่านอาจจะใช้ สะดวกกับโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับจะต้องรองรับการฉายภาพขึ้นจอนะครับการฉายภาพขึ้นจอทีวีหรือว่าจอโปรเจคเตอร์นะครับมันจะมีโหมดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ มันถึงจะทำได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่นะครับเจ้าอุปกรณ์ Anycast นะครับรุ่น M เก้า Plus นะครับก็ใช้งานได้ ดีทีเดียวนะครับจากการทดสอบกับโทรศัพท์ Xiaomi นะครับคุณผู้ชมครับ ผมใช้ทดสอบอโทรศัพท์มือถือ Xiaomi นะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาสู่ Anycast แล้วก็ฉายออกโปรเจคเตอร์ Epson อี บี เก้าศูนย์ห้า สามพัน ลูเมนตัวนี้ครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับใช้งานได้ดีนะครับผมทดสอบฉายภาพยนตร์ตัวอย่าง นี่ครับกล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ กล่องเจ้าตัวนี้
You know, I'm not so keen on this one.
นะครับ
I figure uh, you are, but
ก็ใช้ได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
I think we can do better.
Parachute pants?
Yeah, uh...
Does it, does everybody parachute now?
ใช้ได้ดีครับ Anycast เอ็ม เก้า นะครับ M ไนน์ Plus นั่นเองนะครับหรือว่า M เก้า Plus นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับคุณผู้ชมครับก็ซื้อโปรเจคเตอร์กับผมนะครับ ซื้อโปรเจคเตอร์กับผมแล้วก็จะได้ราคาพิเศษไปนะครับ ถ้าไปซื้อตัวนี้ตามร้านต่างๆเขาก็จะขายแพงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าซื้อกับผมก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ฉายผ่านมือถือนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ นี่มือถือมันก็ปิดหน้าจอไปแล้วนะครับแต่มันก็ยังคงฉายตรงโน้นออกได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่เมื่อสักครู่นี้มันปิดหน้าจอนะครับแต่ก็ยังคงฉายได้เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือมันมีโหมดอัจฉริยะของมันนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอจะปิดแต่ก็ยังฉายไปได้นะครับคุณผู้ชมครับ
You're becoming quite a celebrity.
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิว Anycast M เก้า Plus นะครับคุณผู้ชมครับจากช่อง Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ